สวัสดีค่ะเพื่อนๆมะเขือออกลูกแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยตายตายตายคงไม่น่าจะได้ทันเก็บสักเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้เริ่มอากาศเย็นๆแล้วค่ะเริ่มหนาวๆแล้วนะคะ แดดก็ไม่มีมา2วันแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> โอ้ยออกดอกเยอะมาก มะเขือนะคะน่าจะเป็นลายๆแบบ ไม่รู้เรียกมะเขืออะไรไม่ใช่มะเขือเปราะเนาะ <laughs> รอดมาต้นเดียวนะเดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ปีหน้าเราจะเริ่มเพาะ มะเขือนะคะเดี๋ยวเอาไว้ แบ่งให้เพื่อนๆที่อยากได้ต้นผักแบบไทยๆไปปลูกด้วยนะคะตอนนี้หน่องก็เตรียมสั่งเมล็ด กะเพราแดงนะคะ ผักบุ้งไทยไม่รู้ว่า เขาจะมีไหมแต่ผักบุ้งจีนนะมีก็คือเอาไว้ ปลูกแบบว่า เก็บกินเนาะ ผักบุ้งนี่มันก็ไม่ค่อยมันมีขายนะคะแต่ว่ามันจะเสียเร็วมันจะแบบว่ามันอยู่ไม่นานนะคะ สรุปว่า แตงไทยกับฟักทองนะคะปีนี้เราไม่ได้ผลผลิตนะคะ เห็นไหมคะ เขาออกดอกแต่ว่า คือ เขาไม่ ออกลูกนะคะ ฟักทองเนี่ยที่หน่องปลูกไว้นะคะเริ่มจะตายแล้วนะคะ เริ่มไปละฟักทองเท่าที่ออกดอกมามีแต่ดอกตัวผู้อะค่ะ แล้วเวลาฟักทองที่เขาจะผสมเนี่ย เขาต้องมีเกสรตัวผู้ ไปผสมกับเกสรตัวเมียซึ่งมันไม่มีดอกตัวเมียเลย นะคะ ก็ถือว่าไม่สำเร็จเดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่นะ ก็ อากาศหนาวแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะได้เก็บ น้องคิดว่าน่าจะสักอีก 3-4 วันเราจะได้เก็บ เนี่ยค่ะ เมล็ด ดอก เขาเรียกดอกอะไรนะแมงลักนะผักอีตู่นะคะ ต้องรอให้เขาแห้งแบบนี้นะคะ แห้งแบบแห้งคาต้นนะคะ เราก็จะไปแกะเมล็ดนะคะก็ ตอนนี้ก็คือ เขาดอกเขาอย่างอันนี้อย่างฝักอันนี้ใช้ได้ละแห้งๆนะคะต้องรอให้เขาแห้งไม่งั้น เมล็ดจะไม่สมบูรณ์นะคะก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลย อู้ <laughs> เขาชอบตามหน่องตามติด ไปไหนก็ต้องตามวิ่งตามกันเป็น แบบว่า <laughs> ไม่รู้ติดอะไรนักหนา ขนยาวแล้วเราก็ต้องไปตัดขนนะคะ เนี่ยขนยาวลุงลังเลย ขนเขาจะนุ่มอยู่ที่เดียวตรงซอกหู <laughs> สังเกตไหมจะนุ่มๆจะแบบว่าไม่สังกะตังแต่อันนี้มันดูแบบ เหมือนขนแบบ ไม่โดนครีมนวด <laughs> ขี้อ้อนมากเลย ขี้อ้อนมากเลย ก็เดี๋ยวหน่องต้องเตรียมเก็บนะคะอย่าง ตัวใบเตยนะคะ ไม่รู้จะยังไงแต่เขาก็โตขึ้นมานะคะโตขึ้นมาดีมากๆก็เลี้ยงไปดูไม่รู้ว่าจะรอดไหมเพราะว่าอยู่ในบ้านเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งปีนะคะ ก็ ตัวใบชะพูก็ต้องคอยเด็ด ปีนี้ไม่ค่อย กิ่งไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยแตกใบเท่าไหร่ไม่เหมือนปีที่แล้วออกมาเยอะ เราต้องคอยเด็ดนะคะอย่างที่หน่องเคยบอกเนี่ยค่ะ อย่างอันนี้คือเด็ดออกเลย ตัวนี้ใบที่เขาแบบว่า คือมันอ่ะตามอีกอ่ะตามดูสิ ตามไม่หยุดเลยอ่ะ ฉันใช่ นี่นะคะเราคอยเด็ด คือเด็ดทิ้งเลยนะคะ ให้เขาแตกยอดใหม่ คือต้นไม้อ่ะต้นผักนะคะสังเกตว่าถ้าไม่เด็ดนะยอดไม่แตกไม่ออกนะคะ อันนี้เดี๋ยวน้องจะต้อง เก็บเข้าบ้านต้องล้างกระถางต้องล้างเพราะว่า ตรงนี้มันแบบว่า นะชื้นแฉะ แล้วก็ กระถางน้อยๆนี่ ไม่รู้จะ เขาเขียวน้อยมากพวกนี้ต้องบำรุงด้วยกระทิงแดงกับผงชูรสนะคะให้ใบได้เขียวสีเขียวขึ้นมานะคะอันนี้เด็ดๆทิ้งเลย เนี่ยค่ะ เย็นแล้วนะเย็นเย็นอากาศเย็นแล้วอะเย็นแบบ แต่ก็ยังไม่ฟรีซนะต้นไม้ยังอยู่ได้ก็ไม่รู้ว่าสุดสัปดาห์นี้แดดจะขึ้นไหม กิ่งนี้ไม่รอดนะคะตาย <sighs> ก็ ปีนี้ โอ้ ชะพูแบบว่า ออกมาน้อยมากคือใบไม่โตดีเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยว เด็ดออกให้หมดเลย ชะพูเขาจะไม่ต้องการแดดนะคะเอาแค่แบบแสงรำไรไว้ในร่มไว้ในบ้านก็เลี้ยงได้ดีนะตอนที่หน่องเอาไว้ในบ้านปีที่แล้วเขาก็แตกดีนะคะแต่ปีนี้ไม่ค่อยนี่เพิ่งเห็นดอกออกนะคะ <laughs> ดอกชะพูนะคะ นี่นะ ฝักดอกเขาจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราทยอยเด็ดแล้วก็ เดี๋ยวน้องต้อง เก็บกระถางเข้าบ้านละ ค่อยๆทยอยจะได้ไม่ต้องทำแบบรวดเดียวแบบทีเดียวแบบเหนื่อย คือ ทยอยวันละ3กระถาง5กระถาง เพราะว่า กระถางทั้งหมดมีต้นไม้ประมาณ28กระถาง เดี๋ยวน้องจะดูถ้ายุบ ตัวนี้เข้าเป็นกระถางเดียวกันได้ไหม ถ้ามันมี2กระถางนะคะ เราก็จะเซฟเข้าไป ไม่ให้แบบกินเนื้อที่ เนี่ยค่ะ เด็ดออกเลย ทิ้งเลย บางก้านเขาก็ไปไม่รอดนะคะ แต่ชะพูเลี้ยงง่าย คิดว่าเดี๋ยวเอาเข้าบ้านน่าจะโตแหละ น่าจะโตไว หน่องอยากเอาไว้กระถางเดียวด้วยซ้ำ แต่ก็ คือ ตรงเนี้ยรากเขาค่อนข้างแบบเยอะเลยอะ ทำไมล่ะซันชาย เฮ้ย เล็บเขาพลาสติกเริ่มหลุดแล้ว เขาก็จะ เกาะต้นไม้ได้ คือแบบมีแรงเกาะนะคะ คือแบบว่ามันยึดเล็บเขาอะมันจะกงเล็บเขาอะนะคะ เกาะ บางทีเขาก็นึกคึกขึ้นมาวิ่ง <laughs> เป็นอะไรซันชายฮะ ทำไมอะ วิ่งขึ้นต้นไม้ แปลงร่างเป็นลิงละ ไม่ใช่แมวละ ฮะ โอเค ก็วันนี้ก็มาทักทายกันเท่านี้นะคะ เดี๋ยว น้องจะย้าย โอ้โอ <laughs> เพื่อนบ้านสี่ขา How are you? How are you? How are you? No, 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 no. โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ <laughs> ไปแล้ว